อื้อหือ ท่านผู้ชม เห็นแล้วน้ำลายแตกยั่วยั่วยั่ว อันนี้จะเป็นแจ่วปลาแดกหวาน กินกับมะม่วงน้อยเนาะ อื้อหือ นี่เยิ้มๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นแจ่วผงมะม่วงของเรา ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเมนูของหวาน แตงโมสวนยายมานั่นเอง สุกอยู่บ่ ว้าว โอ้ย จนมันอยากสุกไปแล้ว มีทั้งของส้มของหวาน อากาศร้อนๆ วันนี้
เนาะ สบาย โอ้ หวานน่าน้ำลายแตกเลย
ขยับมา ขยับมา
นั่งเสลียงลูก
ครับ ครับ
ผู้ใดอยากกินส้มก็กิน ผู้ใดอยากกินหวานก็กิน สรุปพากันกินข้าวเที่ยงแล้วนี่
ยัง เออ กินข้าวเช้า
ข้าวเช้านะกิน 10 โมง
กินข้าวเช้าเมื่อกี้ค่ะ
ข้าวเที่ยงนะกินบ่าย 2
มา ก่อนเขาก็เรียกจะมา
จะพอจะมาเป็น
มาเด้อยายรวย มาเด้อ ยาแก้ไอนี่ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
บ่ได้ข้าวปุ้นมากินอีกเนาะ
เอามากินได้ไหมข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็ยังอยู่ ในหม้อน้อยนั่น น้ำแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ยังเป็นยังอย่างนะ
จะเป็นยังหมากปลาย
บ่สุก
หมากปลาย
หาเก็บเหยื่อ
พี่น้อง เขาเจ้าบ่ให้กินของหวานก็สิซีมแหน่จักคำเถาะ ให้ซีมแหน่เด้อ
โอ้ย อดบ่ได้เด้อ
อดบ่ได้เด้อ ก็ได้
มันบ่กินหลายดอก กินซ้ำเนี่ย
ครับ สวัสดีพี่น้อง
มากินส้มแม่ยายมะยายรุ่น
โอ้ย เบิ่งกินพี่ทุกคน บ่ไปเก็บเหยื่อก่อน
จุ่มมันสิสุก เพิ่นยังเอาไว้ขายตอนใดเบิ่งแน่ นี่
เนาะ ที่เรื่องบ่ได้กิน มันสุกหลายนะ
เกิน 2 มื้อ
มันสุกคักแล้วเบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่ตัวนี้นะ นี่นะ นี่ แล้วเพิ่นสิขายลูกละ 40 50 20 บาทก็คะแนนมีผู้ซื้อดีกว่า
เก็บเหยื่อข้าวปุ้นก่อน
ยายรวยยังสิเอาข้าวปุ้นมากินอยู่ อ้าว
ยายรวยอยากข้าวปุ้น มันแซ่บ
อันนี้กินก่อนข้าวเที่ยงนี่พี่น้อง เที่ยงแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่าย 2
แซ่บบ่จ๊ะ
เจียวหวานเนี่ยเนาะ สุกลืม
เจียวหวาน เจียวขมกับหวานคือกัน ใส่น้ำตาล ใช่
อ้าย
สมเนาะ แต่เก่าเครื่องบ่ได้สม
มันใหญ่โพด มันต้องน้อยกว่านี้ มันสิกรอบ กรอบแล้วมันสิบ่ส้มแฮง อันนี้มันอยากเข้าแกงแหละ บางหน่วยนะมันเริ่มแข็งแล้ว บ้านเฮาเอิ้นมะม่วงคำพี่น้อง บางบ้านก็สิเอิ้นมะม่วงปุ่ม อยู่ไทยเขาเอิ้นมะม่วงแก้ว ฤดูมะม่วง มะม่วงกระซ้อนั่น
เขามาเอาเขาบ่จ๊ะ
เขาหยัง
ในต้นน่ะกำลังพอดีกินสับบ่มือเนี่ย
เขามาเอาหยัง
มะม่วงกระซ้อกินส้มแซ่บ มันใหญ่โพดแล้วมันอยากส้ม มะม่วงห้าอยู่เทิงเป็นอยู่
มันไม่
บ่เป็นบ่
ไม่ใช่เบิดเป็นเยอะก็
ง่ายเบิด
ดอกมันไม่ให้เยอะเบิด
เขามาซื้อไอติม
ไปแล้วมาเขาวะ
อากาศก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง ยังดีที่มีฮ่มไม้อยู่ อยู่ฮ่มกระบก
สบายดี เอามาให้หน่อย ไป
อากาศร้อนๆ แบบนี้ต้องกินแตงโมเย็นๆ เนาะ แช่เย็นไว้ นี่ได้ทำ แล้วเขาเอาในไปขูดอันนี้
ฮะ
นั่น
ไหนอ่ะ เอามันคือใหญ่แท้
เว้ย
หมากโม่ตัวซื้อเข้ามาเลย มองเพื่อนหัว มาอยู่ตัวนั้น
ไปที่จับ
ที่มันใหญ่ทำจริง
ก็มาไม่รู้ซ้ำโป่งนี่นะ
ขนาดหัวใหญ่ยังไม่ซ้ำ ใหญ่กว่า
จักสิกินหยังแต่ละมื้ออาหารก็ดี มันมีแนวกินอยู่ในตู้แต่ว่าขี้คร้านกินขี้คร้านเฮ็ด พวกหมู พวกเนื้อ ปลา ปลาที่พากันไปงมมื้อนั้นก็ยังแช่อยู่ในไหอ่ะ ของเจ้ากินเบิดละมื้อน่ะ
จุมเจ้าลงแต่ปลาข้อใหญ่เยอะ
ปลาคอน้อย มันเบิดแล้วก็ปลาคอใหญ่เนาะ น้ำมันขอนไปนั่นจึกมันก็เห็นหรอก ส้ม มันหน่วยใหญ่มันเลยส้ม ถ้าหน่วยน้อยกว่านี้นะมันสิแซ่บ มันบ่ส้มแฮง ต้นของเฮาก็เป็นได้แต่ว่าแนมข้างนอกน่ะบ่เห็น เขาไปแนมอยู่ใน อยู่ปลายสุดอยู่เทิงเป็นพวงอยู่ ในขอบเครื่องน่ะ
เขาไปหาบ่เห็นครับ
ซ่องอยู่ในพุ่น
อืม
ซ่องอยู่ในเหงา แนมคนเทิง มันเป็นในตรงกลาง ส้มบ้านเฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง เบิดบักกะทันและมะขาม เออ บ่ เบิดมะกะทันและมะม่วง มะขามน้อย เดี๋ยวยามหน้ากับมะข้อ กินเป็นตาแซ่บแท้ นี่ยำๆแล้วเอาน้ำอันนี้ราด แซ่บ ขนาดแจ่วหวานเนี่ย คันบ่แม่นแจ่วหวานกินบ่
หยัง
ส้ม ต้องเป็นแจ่วปลาแดกปลาซิวเนาะ
กลางมัน ตกลง
คุยตอนเขาเจ้าว่า
เทเลย
แตงโม ฮ้อนแบบนี้ขายไอติมดี
เอาละกันแล้ว
ที่ตัด
เขาขี่รถใหญ่มากันแล้ว
ขันหวาน
หมากม่วงปีนี้นะ
กินไหม
ดอกดกสู่ต้น แต่บ่เป็นหมาก มันบ่จับ ต้นของบ่าวหมีนี่ เป็น 10 กว่าต้น อยู่เถียงฝั่งพุ่นน่ะกะ
สอง สาม สี่ สี่
ห้าหกต้นพุ่น มันรวมทั้งสระ แต่บ่เป็นหมาก
เอานะคะ
เป็นดอกดก แต่ว่าดอกมันหล่นเบิดแล้ว คุยซิมอนคุย นี่ ยั่วๆ มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า หลังจากที่กินส้มยังบ่ทันแล้ว น้ำยาขนมจีนมาอีกแล้ว ยายรวย โอ้ย เอามายั่วข่อยอีกแล้ว
นี่เหยื่อมันก็นี่จะบักถั่วเลยบาดนี้นะ
ข่อยน่ะอยากอยาก
หัวอยาก
เอายาย พอบ่
แต่ก็พยายามอดใจเจ้าของ ห้ามใจเจ้าของ เห็นเขาเจ้ากินพี่น้อง เพราะว่าคนเคยกินเนาะ หลายคนบอกว่ากินได้อยู่ แต่ว่าอย่าไปกินหลาย แต่ว่าก็พยายามบ่กินดีกว่าพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันนี้น้ำยาขนมจีนบ่าวหมีเฮ็ดเอง
แซ่บแซ่บ แต่เก่าบ่เคยแซ่บปานนี้ว่ะ
มันใส่กะทิหลาย
เออ
เนาะ มันบ่าวหมีก็สิกินแต่ตอนมันนี่แหละ แป้งก็จริงแต่ว่า ดีกว่ากินน้ำยามัน กินกับอันแจ่วหมากม่วงนี่หว่า
เมื่อคืนกับพากันกินเลยครับคุณ
มันกิโล ยันระเบิดกินเบิดพวกอันนี้นะ เอา
เด็กน้อยนะเขาอิ่มแล้วพี่น้อง เขาไปแล้ว ขนาดหมากโมนี่ เบิ่งแน่ แตงโมน่ะผ่าสองถาด บ่มีคนกิน เอาไปให้งัวยายบุญอันเนี้ย
<laughs>
มันบ่สุกเท่าตัวนี้
มันบ่สุก อันหมากปลา หมากสุกมันบ่สุก เดี๋ยวหมากเยอะสุกละ
ขนมจีนเฮ็ดกินเองนี่แซ่บเด้อพี่น้อง เนาะ
แซ่บ
แซ่บกว่าซื้อเขาเจ้ากิน เพราะว่าเขาใส่แบบ อันนี้น้ำยากะทิไก่บ้านมา
ใส่แบบเน้นๆ เนื้อเน้นๆ
ไก่บ้านสองโตบักใหญ่สิบ่แซ่บจังได๋ มีแต่เนื้อ
ข้นๆ เลย
กินกับหมากถั่วเนาะ
เหนียว
ยายรวย
กินอ่าง <laughs> กินอ่างแบบเยอะๆ บ่
แซ่บแซ่บแซ่บก็อย่าปาก ในบ้านบ่มี มีแต่คนมักกินข้าวปุ้น
กินบ่เปิดเนาะ กินคู่มื้อก็ได้
บ่หมูบ่มีเท่าไหร่เนาะ กินซุมื้อก็ได้ อันนี้เฮ็ดตั้งแต่มื้อวานเนี่ย แล้วมันเหลือแล้วก็แบ่งญาติพี่น้องกิน ผู้นั้นห่อผู้นี้ห่อแล้วมันก็เหลืออยู่ น้ำเบิดตอนนี้บ่ หรือว่ายังในตู้
เบิดแล้ว
ขนาดบ่กินกับน้ำยามันยังกินแต่ตอนก็แซ่บ โอ้ย จ้ำแจ่วปลาแดก มันๆ พี่น้อง เนาะ
หน่อยหลายข้าวปุ้นแซ่บ มันเนี่ยก็บ่แซ่บ
กินกับผักหลาย
หมากถั่วกับแบบนี้ที่ให้ยังเบิด
ของยายรุ่นน่ะ
ดอกมันหล่นเบิดเนาะ ดอกมันหล่นเบิด
ของยายรุ่นน่ะดกดกมันน่ะ เราเก็บไปขายแต่เมื่อวานนี่ก็เก็บไปทำพระแปดกำ
มาเฮ้ย
มา มันกินแล้วมันทันได้กิน
โบกผู้ใดเดี๋ยวนี้
เอาใส่มันละลายนะ เอา
มา มา มีทั้งหมากโม มีทั้งหมากม่วง มีทั้งข้าวปุ้น
มาแล้วครับ
ใส่มันละลายลูก
นี่ไงเจ็บ
มันมากินว่าน
คุณมา
มากินว่านเนี่ย มันกินได้อร่อยอ่ะ
ให้มันกินหลายๆ มีแต่ว่าให้มันกินหลายๆ เบิ่งสุขภาพมันแน่เด้อ เดี๋ยวมันเป็นเบาหวานคือข่อยไปสิ ล่าสุดก็เป็นเบาหวาน
บ่ได้กินน้ำหมูเลยล่ะ นั่งเบิ่ง
เอาใส่
จับเจ้ากระปุ้นไปน้ำจับ
เดี๋ยวนี้กินอิหยังก็บ่ได้นี่ ข้าวปุ้นที่เมื่อวานนี่เฮ็ดให้เขา แต่ว่าเจ้าของกินบ่ได้
เจ้าของบ่ได้กิน
เป็นเบาหวานทั้งไขมัน กินหยังบ่ได้เลย พวกประเภทนี้ก็บ่กิน
ยังกับโฮมได้
มัน
จับเฮ้ย
หลายเด้อ จับเดียว
จับเดียว
มาอยู่
เอาไปอีก
กินมาอยู่
กินมา
กินไปโลด
มาแต่สังฆทานเด้ สังฆทาน
ใส่
เด้ สมม่วง
สมม่วงก็มี
สมม่วงคะเด้ บักโม่น่ะ น่ะ
ขอบใจ
สองโต๊ะสามโต๊ะ
อย่าให้เป็นแต่ข่อยผู้เดียวหลาย
จักแหละ บ่ฮู้ อันนี้ก็บ่ได้ไปกวด
อันนี้ก็บ่ได้
อันแล้วข่อยเป็นนะ แท้จริงข่อยเป็นมาเฮิงเติบแล้ว ข่อยบ่ได้ฮู้ตัวว่าข่อยเป็นหยัง
บ่ฮู้หั่นเด้ ก็เลย
แต่มันก็สงสัย สงสัยอยู่ เพราะว่ามัน
บ่ได้แก้เหี่ยวบ่
นั่นแล้วข่อยมาฮู้นำหลัง แต่กี้น่ะข่อยบ่ได้ฮู้ ยายรุ่นแล้วว่า ห้องเหี่ยวบ่อยเนาะ ยายรุ่นแล้วว่า ถ้าเหี่ยวหวานแล้วแม่นเบาหวานเนาะ สรุปแล้วกูเป็นแล้วแหละ <laughs> แล้วตื่นมาไปตรวจว่าแม่นอีหลี เบาหวานขึ้น
แกเหี่ยวมันหวาน หวาน
หวานเกิน หวาน
คันเค็มนะ เฮาบ่เป็น คันหวานน่ะ แม่นแล้ว
หวานจัง
กับเพื่อหวานๆ น่ะ แห้งเขาอะ เพื่อหวานๆ น่ะ
คันเฮาเหี่ยวแล้วหมดมาจึน่ะ อันดี อันเบาหวานแล้ว
ของข้อยอันนั้นขึ้น 260 กว่า เกือบ 300 ไขมันก็เกือบ 500
คืนพากันกินอยู่ชูนะ
เมื่อชูเขาบ้านน้อยนับไปสังฆทาน
หายังบ้านน้อยนี่ใช่ มีแต่เฮา มีแต่บ้านอันนี้แหละ
การบ่มี
โอ้
สิมีจ้ะ ป้าแตะ แล้วก็แม่เฒ่า
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอเอื้อยลีกับป้ารวย แล้วสิมาเก็บเอาผู้ เออ ไปเก็บเอา
แต่สิกินหยังกินเล็กๆ น้อย
ๆ ไปอันเอากระลำเอาใส่ถัง ไปมันได้พี่น้อง ได้กระลำน้ำ
มันเป็นระยะยังก็บ่ได้กินมัน ได้เบิ่งแต่หมู่กิน ท่านผู้ชม ขนาดซื้อเครื่องตรวจเบาหวานมายังบ่ทันได้ตรวจอยู่ เราซื้อมาตั้ง 1,000 พุ้นน่ะ ต้องมาเจาะเลือดเอง นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สวัสดี
กินเบิดแน่นี่ เอาโม่นี่ ผ้าโพดผ้าโพด